สวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอิงครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอิงครับ เห็นยังบ่พี่น้อง โดไปนอนเล่นกับน้องคุ้ยไหม เห็นโดแลนไปเมื่อกี้ คุ้ยน้อยเพิ่นนอนอยู่นะครับว่าแม่นเพิ่นสิไปกัดคุ้ยน้อย แต่ว่าเพิ่นแลนไปปึ๊บแลนไปปึ๊บไปดม แล้วเพิ่นก็ไปหอมแก้มกันแล้วเพิ่นก็นอนเล่นนำกันไหม โอ้ยโดกระโดเอาโผลมา ไอ้ซำนึงนี่ถ้าเห็นพวกลูกงัวลูกควายนี่ มันสิกัดเด้ครับ งัวควายน้อยพวกนี้มันสิกัดมันสิไล่ยองไล่ย่ำนะ แต่ว่าแม่ควายตัวนี้เห็นโดแล่นไปนี่เสยคือกันกับโดไปแบบ บ่มี จิตสังหารน่ะนะว่าซื่อคือว่าไปแบบเป็นมิตร แม่เพิ่นก็เสย ควายน้อยก็นอนเสยโดก็ไปนอนเล่นนำแหม โอ้ยโดจังแม่นฮู้ความบัดนี้เห็นเฮาบัดนี้แล่นลงมาแล้ว สิถ่ายคลิปแหน่ก็บ่ได้แล่นลงมาแล้ว อ่ะเดี๋ยวพาไปยามเบ็ดครับเช้าๆพี่น้อง เดี๋ยวพาไปยามเบ็ดรอบเช้าไอ้หมู เห็นไอ้หมูอ้วนไอ้หมูอ้วน เช้านี้มีปลาติดเบ็ดไหม แดดเลยครับแดดแต่เช้าขนาดเลยมื้อนี้ เอาเบ็ดคันนี้มันคือลงไปอยู่แนวนี้ โอ้เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วพี่น้องหลุดไปแล้ว ถอนคันเบ็ดเลยไหม ส่วนคันนี้ยังเหยื่อยังเหลือครับ เบิ่งมาแล่นน้ำกลนเฮาอีกแล้ว เอาเอาหยังเห็นหยังโด หึ โอ้ยถือปลาเข็งอีกแล้วพี่น้อง ถือปลาเข็งอีกแล้ว มื้อนี้น้ำลดลงหลายครับเดี๋ยวเติมน้ำมื้อนี้เติมน้ำใส่บ่อครับ หลุด หลังนั้นก็หลุด คือจาก จากการที่ โพสต์เมื่อวานว่าปลาในบ่อสระหลังบ้านตายเนาะครับ สาเหตุหลักคือ น้ำมันเย็นครับพี่น้อง น้ำมันบ่ได้ถูกแดดแบบนี้เด้ น้ำสระนั้นคือมันมีต้นไม้รอบ ต้นไม้อ้อมสระเลยนะครับ แล้วก็บัดนี้แดดส่องบ่ถึง น้ำมันเย็นบัดนี้ ซึ่งปลาข่อมันเป็นปลาที่บ่มักความเย็นของน้ำครับ สังเกตคือหน้าหนาวเนี่ย เราสิเห็นปลาข่อเพิ่นขึ้นมาลอยผิว ลอยผิวน้ำในสระ สระใดก็ตามครับ เพิ่นสิมาลอยรับแสงแดดนะครับ รับความอุ่น คือกันกับ ไอ้ คำโบราณที่เพิ่นว่านั่นแหละครับ น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตายคือกันครับ อันนี้คือน้ำเย็นนี่ปลาตายครับ เป็นแผล ป่วยเป็นโรค ตายนั่นแหละครับ ส่วนบ่อนี่นี่ที่มันบ่เป็นโรคบ่ตายบ่หยังนี่คือว่า บ่อเนี่ยเนี่ยมันถูกแดดอยู่ ตลอดนะครับยามกลางเว็นนี่สิถูกแดดอยู่ตลอด และที่สำคัญคือ เราเติมน้ำใส่ตลอดแล้วก็ เราเปิดน้ำพุนะครับ มันก็เลยมีออกซิเจน ส่วนบ่อที่บ่ถูกแดดเนี่ย มันสิบ่สามารถสังเคราะห์แสงสังเคราะห์ออกซิเจนได้นะครับพี่น้อง บ่อแบบนั้นเนี่ย พวกผักบุ้งนี่สิมักแรงเลยครับ หม้องใดอับๆหม้องใดไอ้ บ่ถูกแสงบ่ถูกแดดหรือว่า บ่ค่อย มีแบบ น้ำออกสิเน่าๆเสียๆนี่นี่ผักบุ้งเพิ่นคืองามมันก็ยังงึดอยู่เดะ คือในคลองน้ำเนี่ย ถ้ามีผักบุ้งนี่โอ้ยเจ้าสิงามหลาย จักเพิ่นสังเคราะห์ไอ้อาหารเพิ่นแบบใดนะครับ แต่ว่าบ่อนี่มีผักบุ้งอยู่สองสาม ไอ้เครือนั่นแล่นออกไปนะแต่ว่าบ่ใหญ่ดอกปลาตอดกินหมดครับ นี่บรรยากาศยามเช้าๆเช้าวันนี้เป็นเช้าวันหยุดครับ โรงเรียนหยุดครับพี่น้องบ่มีรถนักเรียนแล่นผ่าน เพราะว่าเป็น วันพ่อนะครับ วันพ่อแห่งชาติหรือว่าวันที่ห้าธันวานั่นนะครับ พี่น้องก็เลย หยุดเป็นวันหยุดราชการเนาะครับเนาะก็เป็นวันหยุดของใครหลายๆคน แล้วก็เป็นวันทำงาน วันทำงานปกติของใครหลายๆคนคือกันครับ <laughs> งานหลายงานหน่อยก็ว่ากันไปตามหน้างานเนาะครับเนาะถ้างานหน่อยเขาก็หยุดครับ งานหลายเขาก็ทำงานกัน นะครับ เห็นพี่โดแลนไปหอมกล้วยหน่อยแล้วก็นอนเล่นกับกล้วยหน่อยเมื่อกี้โอ้ยไอโดเจ้าคือสิหูความแท้ <laughs> มาที่ไหนเฮ็ดแบบนี้ แต่ว่าแพะก็เล่นกับแพะ ถ้าว่าแมวก็เล่นกับแมว ถ้าว่าดุกดิกก็เล่นกับดุกดิก โดนี่เล่นกับทุกสถานการณ์เล่นได้กับทุกคนครับ เข้ากันได้หมดกับผู้ใดก็สร้างที่ผ่านไปผ่านมา แต่ว่าถ้าหมาทางอื่นมาทุกมื้อนี่โดบ่ยอมครับ โดพร้อมไฟครับ นี่คือความน่ารักความสุดยอดของโดครับ สมแล้วที่เป็นดาราประจำช่องนะครับพูนมาแล้วพูนแล่นสำรวจเด้แล่นหาดมบางหันดมบางนี้หมุนบางหันบางหมุนอย่างนี้นะสำรวจพื้นที่นะ สุดยอดองครักษ์ครับ ดาราประจำช่อง ดาราประจำบ้านครับ ผู้ใดถ่ายคลิปถือโทรศัพท์ขึ้นปุ๊บโดแลนตัดหน้ากล้องทันที <laughs> เดี๋ยวมื้อนี้สิเอาอาหารที่ซื้อมาเมื่อวานให้เพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นสิกินบ่นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเพิ่นกินข้าวกับคนนะพี่น้อง บ่าวโทนก็เลยซื้ออาหาร ไอ้บ่ได้ซื้อกระสอบใหญ่นะพี่น้อง เพราะว่าถ้าซื้อมาแล้วเพิ่นกินแป๊บเดียวเพิ่นก็เบื่อนะครับ เคยแล้วครับพี่น้อง ก็เลยลองเอาแบบถุงสามกิโลนะครับมาให้เพิ่นลองกินแล้วก็สิบ่ให้กินทุกมื้อดอกพี่น้อง ให้กินแหน่ผสมข้าวแหน่นะข้าวนำอาหารนำแล้วก็สิไปหาเป็นแบบพวกขนมนะครับ เป็นแบบพวกไอ้เนื้อไก่พันธุ์น่ะนะ เนื้อไก่ที่เขาพันปลาเส้นหรือว่าพวกอิหยังแบบนั้นดีกว่ามาไว้ให้รางวัลเพิ่นนะครับ เวลาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สำรวจนั่นสำรวจนี่แล้วก็เฮาก็สิให้รางวัลเพิ่นแบบนั้นดีกว่านะครับสำหรับโด องครักษ์โดครับฮู้ความนี่ต้นไม้ที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นำมาให้หรือว่าส่งมากะนำมาไว้หลัง หลังซุ้มนี่ครับ ไอ้ข้างบ่อใส่กระถางตั้งเรียงกันไว้แบบนี้ล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันสิถูกแดดแน่ถูกร่มแน่นะครับถูกแดดแน่ถูกร่มแน่มันก็เลยเป็นไอ้ส่วนที่เฮ็ดให้มันบ่บ่แห้งนะบ่ตายถูกแดดหลายก็ตายครับ เพราะว่ามันเป็นต้นไม้ใหม่ที่เราต้องนำมาชำไว้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ